เปลี่ยนแปลงแล้วเปิดคะแนนพรรคก้าวไกลตอนนี้เรียกได้ว่าถูกพูดถึงกันอย่างมากมายในโซเชียลในตอนนี้เลยก็ว่าได้สำหรับเรื่องราวที่เกี่ยวกับการเมืองและบ้านเราที่เพิ่งจะผ่านมาและเลือกตั้งเมื่อไม่นานนี้นี่เองและกำลังจะนำเป็นจับตาอย่างต่อเนื่อง และวันนี้วันที่ 15 พฤษภาคมที่ผ่านมา 2566 นายทิพิรานั้นก็สิ้นเจริญหัวหน้าและแค่คิดเมฆเจริญตีเองของพรรคก้าวไกล และประกาศชัดเจนรัฐบาลและพรรคฝ่ายด้านเดินอย่างประชาชนติไทย สร้างไทยและเสริมไทยและพรรคเพื่อเป็นธรรม ล่าสุดก็พรรคก้าวไกลนั้นก็ได้เพิ่มอีกเซนหลังจากที่2จังหวัดที่จังหวัดพัทยา อยุธยาและรวมถึง 310 เสียงจากเดิมที่มีแค่ 309 เสียงเท่านั้น